สวัสดีครับทุกๆคนครับ
สบายกันดีไหมครับ
วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของกระแต อาร์สยามครับกับเพลง Make It Rain
เห็นจากหน้าปกเนี่ยเห็นก็แบบว่าการแต่งตัวเซ็กซี่มากๆเลยเนี่ยยังไม่รู้ว่า เอ็ม วี มันจะเซ็กซี่แค่ไหนนะครับแต่แน่นอนว่าตอนนี้อยู่ในกระแสและกำลังมาแรงมากๆนะครับทุกคน
คฤหาสน์สุดหรูพร้อมกับ ลัมโบกินี โอ้ แซ่บมาก อือหือ ว้าวได้อีก
Hey
แต่มันแซ่บนะ เออ เพราะหน้าแบบว่า มายั่วมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
I'm the bitch I'm a boss yeah
อู้ชุดแรกก็สวยเลย
เรียกฉันว่าท่านประธาน เห็นเป็นฟอนมีแต่แบงค์พัน โอ้ยฉันนับแทบไม่ทัน เห็นแบบนี้เป็นสตรีที่ work work girl boss เป็นอะไรที่เลิศเลิศก็
อืม
fierce ไปเลยค่ะ แบบเชิดเชิด
ฟันสีทองด้วย
แบบแค่ที่ยาอียา Ooh ladies วันนี้จะทำตามหัวใจ
เว้ยนี่มีความแฟชั่นมาก
จะแพงเท่าไร
แบบเดินรันเวย์ได้เลยนะชุดเงินเนี่ย
และเงี้ยถ้าอยากได้ก็ซื้อ Make it rain money รวย like sugar mama Make it rain money Twerking on my dollars Make it rain on me
ถ้าหุ่นไม่ดีคือใส่ไม่ได้นะ ชุดแบบนี้
รวย like Rihanna I love my money Gonna do what I want let's make it rain Hey, hey, baby make it rain Rain เขาไม่รักก็แค่หาใหม่
แดนเซอร์เยอะมาก โอ้วันนี้มาเป็นกองเลย
ฉันใช้เงินแก้ปัญหา รักที่แท้รักที่จริงใจ
แคทที่ อันนี้เป็นเครื่องสำอางของกระแต
ซื้อเท่าไรก็บอกมา I get what I want one two three four My top position is
แบรนด์ของเขา เองใช่ไหมครับ อุ้ย ชุดนี้คือแบบ
I do the hiring I do the firing My glass is popping
ที่สุดอะ ไอไอที่เป็นแบงค์ติดติดกันเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
You better get out the way member
เฮ้ยแต่อันนี้ดี อันนี้แฟชั่นดี
Running ก็ไฟ truck my ass is a get the money on the floor ตัวจริงไม่มีบงมองต้องลงมองต้องลงกระโดดอีกทีมาฉลองกันดิ hey ทุกคนต้องมองช็อตที่สองพร้อมจะเทใครก็รู้ฉันอันตราย
มากเลย ชอบอันนี้ ฮิปฮอปสุดๆอะ โอ้โห เออ มันก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็น
Nobody be like me
สำคัญอะไรนี่ มันก็ไม่ได้โป๊อะไรนี่ มันเหมาะสมแล้วด้วยซ้ำเนี่ย
วันนี้จะทำตามหัวใจ
ผมว่ามันเป็นฮิปฮอปอะนะ
เท่าไร และเงี้ยถ้าอยากได้ก็ซื้อ Make it rain money
เอออืมอืมอื
รวย like sugar mama Make it rain money
ม
Twerking on my dollars Make it rain on me
สวยจัง อัน นี้สวยสวย นะครับ
รวย like Rihanna
ฟังไปก็เพลินไป โอ้
Money Gonna do what I want let's make it rain
เออเมเอ
Baby make it rain
อู
Baby Make it rain. Ooh, let's make it rain, rain. Gonna do what I want, let's make it rain.
ฟังเพลงมันก็ต้องเต้นไปด้วยสิครับ มันถึงจะมันใช่ไหม โย่สุดท้ายก็โปรยเงินไปเลยครับ เงินซื้อได้ทุกอย่างครับ เลิศมากเลยครับ เดินเข้าคฤหาสน์เข้าใจคอนเซปต์ของเพลงกันแล้วใช่ไหมครับ คอนเซปต์ของเพลงก็คือ
การใช้เงินปรนเปรอทุกสิ่งทุกอย่างที่มีบนโลกใบนี้ make it rain money หมายความว่าฉันมีเงินมากพอที่จะให้เงินมันหล่นลงมาเปรียบเสมือนกับ rain สายฝนลงมาบนร่างของฉัน
นะครับ ก็คิดว่าเขาน่าจะอยากสื่อแบบนี้มีความแบบว่าเลิศแซ่บเป็นผู้หญิงเก่ง นักธุรกิจ working woman ไลฟ์สไตล์ที่ไฮโซ สวยดูแลตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นผู้หญิงสมัยนี้ก็เก่งกันหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียว เพลงนี้ก็เป็นแน
แนวฮิปฮอปลูกทุ่งอ่ากระแสที่บอกว่าแต่งตัวโป๊กันไหมมันก็แล้วแต่มุมมอง
วของแต่ละคนทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้ ทุกคนคิดต่างได้ แต่แค่อย่าก้าวล้ำเส้นไปว่าเขาแรงเกินไป
หรือพูดคำหยาบคายอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องทุกคนคอมเมนต์กันอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกันกว่า ซึ่งต้องมองว่ามันคืองานศิลปะมันคือผลงานถูกไหมครับอ่าฮิปฮอปมันก็จะเป็นแนวนี้อยู่แล้วล่ะถ้าไปดูฝั่งฝรั่งเพื่อนบ้านแต่งกันยิ่งกว่านี้อีกครับทุกคน
คนเห็นจุกเห็นอะไรกันไปหมดนี่เขาไม่เห็นอะไรเลยหน้าอกเขาก็ปิดดี ตรงนั้นเขาก็ปิดดีเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็เขา safe อยู่แล้วแหละกว่าที่เขาจะสร้างผลงานออกมาแล้วยิ่งอยู่ในสังคมไทยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ culture เรื่องของวัฒนธรรมใช่ปะล่ะเขาก็เลยมากกว่านี้ไม่ได้ ก็ถือว่าเหมาะสมดีแล้วนะครับอ่าก็คิดว่าทุกคนก็คงจะชอบกันนะครับผมผลงานของกระแต อาร์สยามนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มานั่งสนุกไปด้วยกันมา reaction เพลงนี้ไปด้วยกันนะครับ
เย็นๆแบบนี้ตอนนี้ทำคลิปอยู่ก็จะห้าโมงเย็นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายนะครับจะได้ฟิตเหมือนกระแตอาร์สยามเดี๋ยวจะกลับมาลองใส่ชุดว่าวิวดูซิว่าแบบไหวไหมสู้กระแตไม่ได้แน่นอน
นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการ reaction แล้วก็ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับมาคอมเมนต์แนะนำเพลงกันข้างล่างได้นะครับอยากให้ reaction เพลงอะไรกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ